หลังจากที่อิ่มอร่อยไปกับอาหารมื้อใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้เป็นการตอกย้ำว่ารายการของเรามีเรื่องกินแล้วก็ต้องมีเรื่องเที่ยวอีกด้วยครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็เลยจะแนะนำช่วง Baby Guide หนูพาเที่ยวครับเป็นช่วงที่จะอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องๆหนูๆเขาอยากไปเที่ยวกันครับนิก
ใช่แล้วครับป้าบอกก่อนเลยนะครับว่าพาเที่ยวโดยน้องเอมิน้องสาวนิกเองครับและวันนี้เนี่ยน้องเอมิ Baby Guide ของเราเนี่ยเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ทางบ้านชมแล้วก็อย่าลืมตามน้องเอมิไปเที่ยวกันให้ได้นะครับ
ช่วง Baby Guide หนูพาเที่ยว
สนับสนุนโดยชาตรามือ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Baby Guide
หนูพาเที่ยว
กับผมนิกเล่งหงครับ
และน้องเอมี่น้องสาวเฮียนิกค่ะ
ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราสองคนเนี่ยพาอัปเดตสถานที่ต่างๆครับที่เป็นสถานที่ในฝันของน้องๆหนูๆนั่นเองครับและในวันนี้ Baby Guide ของเราน้องเอมี่จะพาเฮียนิกแล้วก็เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
วันนี้นะคะ เอมี่จะพาเฮียนิกและเพื่อนๆมาเจอดาราทั่วโลกเลยค่ะ
โอ้ยพร้อมไหมล่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมครับไปเที่ยวกันที่มาดามกุสโซวันนี้เราจะไปเที่ยวกันอย่างเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ ไปเลย
ไปกันเลยครับ
นิทรรศการของมาดามทุสโซได้ลงหลักปักฐานครั้งแรกที่ลอนดอนคริสตศักราช 1835 หรือกว่า 180 ปีที่แล้วค่ะ การปั้นหุ่นแต่ละตัวของมาดามทุสโซมีขั้นตอนมากมาย นับตั้งแต่การวัดสัดส่วนจนถึงการตรวจเช็คทุกรายละเอียด ซึ่งแต่ละขั้นตอนมีความละเอียดมากค่ะทำให้ในการปั้นหุ่นแต่ละตัวของมาดามทุสโซใช้เวลาอย่างต่ำถึง 6 เดือนเลยทีเดียว ในการปั้นหุ่นแต่ละตัวทางทีมงานจะทำการวัดสัดส่วนของบุคคลต้นฉบับตัวจริงเสียงจริงเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเหมือนจริงกับต้นแบบมากที่สุดค่ะ
อย่างที่เอมี่บอกเลยนะครับเขาให้ความสำคัญกับสัดส่วนเพื่อให้ได้หุ่นที่เหมือนจริงที่สุดครับโดยเริ่มด้วยการวัดขนาดศีรษะและลำตัวของแบบอย่างละเอียดมากกว่า 500 จุดครับเพื่อให้ช่างปั้นของมาดามกุสโซ่เนี่ยมีข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการสร้างหุ่นที่ไม่ผิดเพี้ยนเลยสักกระเบียดนิ้วครับ ในขั้นตอนนี้ครับแบบจะต้องยืนอยู่บนแท่นหมุนครับเพื่อการถ่ายภาพจากทุกมุมขั้นตอนของการวัดสัดส่วนนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับนอกจากความสำคัญของสัดส่วนแล้วครับที่มาดามกุโซแห่งนี้ก็ยังใส่ใจเรื่องรายละเอียดของดวงตาแบบฟันแม้กระทั่งเส้นผมและสีผิวที่ต้องเหมือนเดะเลยครับ สำหรับเสื้อผ้าครับส่วนใหญ่คนดังหลายคนเนี่ยที่เป็นต้นแบบของหุ่นนั้นๆครับเขาเนี่ยจะมอบเสื้อผ้าของตนเองครับเพื่อให้เอามาสวมใส่ในหุ่นครับเพิ่มความพิเศษและความเป็นเอกลักษณ์ให้กับหุ่นที่มาดามคุโซแห่งนี้ครับเรียกได้ว่าเหมือนมากระทบไหล่ดาราตัวจริงแบบที่เบบี้กายเอมี่ของเราบอกไว้เลยครับ
ไปโซนกีฬากันค่ะเราจะได้ไปกระทบไหล่นักกีฬาระดับโล
มีใครบ้างอยากเจอลูนี่ไหม
ก อยากค่ะ
สตีเวนเจอร์ราร์ดเป็นไง
ดีเลยค่ะ
แล้วคริสเตียโนโรนัลโดล่ะ
คือใครอะ
เอาโหเขาดังจะตายไม่รู้จักเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นใครไปดูกันครับ
ไปเลย
โซนนี้มีอะไรบ้างเอมี่
มีเลดี้กาก้า
โอ้โหเราจะไปกระทบไหล่เขาเลยแล้วมีอะไรอีกวิลสมิธหรือว่าจะเป็นแบทพิตแองเจลิน่าโจลี่วันนี้เราจะได้เห็นตัวจริงกันเป็นหุ่นขี้ผึ้งว่าเขาจะทำเหมือนแค่ไหน
ใช่ ไปกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย เอมี่รู้ไหมว่านี่นะคือวง One Direction ต้องบอกได้ว่าเขาโด่งดังมากๆทั้งทรงผมของเขาแล้วก็ชุดสาวๆที่เป็น Directioner นะต้องมากระทบไหล่เขาให้ได้ที่นี่เลยนะครับเขาจะอยู่ถึงพฤษภานี้เท่านั้นนั่นเองนะต้องบอกได้ว่าเหมือนมากๆไม่ต้องไปดูถึงราชมังครับมาดูได้ที่มาดามกุโซ่แห่งนี้ครับผม
ใช่
ไปลุยกันต่อไปกันเลย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นโซนเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์นั่นเองก็จะมี่ดาราต่างๆนานามากมายทั่วโลก
ใช
ตอนนี้เราอยู่กับใคร
กัปตันอเมริกาหรือ
ว่าคริสเอวานนั่นเอง
เอวาน
โอ้โห ต้องบอกได้ว่าคนนี้ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มหล่อสุดๆเลยครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราไปต่อยังมีอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ นี่เลย
นี่ฮาว
ฮงฮงใช่ป่ะหนีฮาวแปลว่าสวัสดี นี่นะครับก็คือแจ็คกี้ชานั่นเอง หรือว่าเรียกว่าอีกชื่อหนึ่ง
เฉินหลง
ถูกต้องแล้ว โอ้โห นี่ครับเขาโด่งดังเกี่ยวกับหนังแอคชั่นคนนี้ดังมากๆเลย ต้องบอกได้ว่าวันนี้เราสนุกสนานกันมากๆเลยใช่ไหมเอมี่
ใช่แล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากมาที่นี่ต้องมาได้ที่ไหนคะ
ง่ายๆเลยครับที่มาดามกุโซ่ชั้น 6 สยามดิสคัฟเวอรี่ต้องบอกได้ว่าวันนี้เรามากระทบไหล่คนดังทั่วโลกเลย
ใช่แล้วค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
ใช่แล้วค่ะเอมี่ยังมีที่เที่ยวอีกมากมายที่เฮียนิกและเพื่อนๆยังไม่เคยมาค่ะ
ใช่ครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับช่วง Baby Guide
หนูพาเที่ยว
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ